ในปี 2020 นักลงทุนคริปโตส่วนใหญ่ เฝ้าจับตามองกระแสเงินที่ไหลเข้าไปหา Shiba Inu และ Dogecoin แต่ในทิศทางที่กลับกันสัญญาณทางเทคนิคปรากฏว่ากลับไหลไปในเหรียญที่มีชื่อว่า Kishu Inu Kishu Inu คืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับสัญญาณทางเทคนิค วันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง Kishu Inu หรือเหรียญที่มีชื่อย่อว่า Kishu อีกหนึ่งเหรียญจาก Dogecoin มันคือระบบ decentralized อย่างสมบูรณ์แบบที่มีความสนุกและชุมชนที่สดใสเป็นเจ้าของ โดยทางโครงการได้สัญญาที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ใช้ทันที หมายความว่าผู้ที่ถือ Kishu จะได้รับ 2% สำหรับทุกๆการทำธุรกรรมที่ทำภายในเครือข่าย แล้วก็เหมือนกับเหรียญส่วนใหญ่ Kishu คือเหรียญ ERC 20 โดยมี supply ทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 ล้านล้านเหรียญสำหรับทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะถึงเฟส 3 ด้วยซ้ำ โดยได้สัญญาว่าจะเปิดตัวแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยน decentralized ที่มีชื่อว่า Kishu Swap และจะขึ้นซื้อขายบนแพลตฟอร์ม decentralized อย่าง CoinTicker และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Kishu ได้อยู่ที่ 27 มีศูนย์นำหน้าถึง 8 ตัว ตามสัญญาณทางเทคนิคแล้วเหรียญ Kishu ได้ขึ้นมาเหนือเส้น MA 50 ในเวลาของเมื่อวาน สัญญาณทางเทคนิคดังกล่าวตามที่ผมวงไว้ให้เพื่อนๆดูตามเลขที่ 1 2 และสัญญาณการกลับตัวของ MACD ได้ทำการตัดผ่านเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นในเวลาของวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการลงทุนเหรียญ Kishu ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนคือความเสี่ยงสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บที่ใช้ซื้อขายเหรียญไว้ที่ข้างใต้คลิปสำหรับนักกูรูคนไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการหาข้อมูลสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ